สวัสดีครับ วันนี้เรามาอ่านไพ่กันนะครับ ในหัวข้อ คนคนนี้ เป็นเนื้อคู่ของเราใช่ไหม โอเค เดี๋ยวเรามาดูพลังงานของ ฝ่ายผู้หญิงนะ ฝ่ายผู้หญิง อันนี้คือสามารถกลับข้างกันได้นะ แต่เรามาดูก่อนผมจะติดต่างให้เป็นฝ่ายผู้หญิงก่อนนะ มี The Fool เด็กถ้วย สองถ้วย แล้วก็เด็กดาบ โอเคละพลังงานของฝ่ายเนี้ย ฝ่ายผู้หญิง ผมให้เป็นฝ่ายผู้หญิงนะ เดี๋ยวทาง ถ้าใครตรงกับฝ่ายไหนก็เป็นฝ่ายนั้นแล้วกันนะ โอเค แต่ผมให้ฝั่งซ้ายเป็นผู้หญิง ของคุณเนี่ย ฝ่ายผู้หญิงเนี่ยค่อนข้างจะรักสวยรักงามThe Fool รักสวยรักงามมีอิสระ ท่องไปที่ต่างๆ ท่องเที่ยวไปที่ต่างๆ ชอบ อยากรู้อยากเห็น เป็นคนช่างสงสัยเด็กถือถ้วย เป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์นะ ค่อนข้างจะ มีอิสระ ชอบแต่งตัว รักสวยรักงาม เป็นคนช่างสงสัย ชอบเรียนรู้ ชอบที่จะหาคำตอบ สองถ้วยคือไพ่ที่เป็นแบบว่าลักษณะของคุณนะเป็นคนชอบสนทนาชอบพูดคุย มีคำถาม ให้กับทุกๆคน เป็นเด็กชอบถามอ่ะเด็กช่างสงสัยเป็นเจ้าหนูจำไม่อะไรประมาณเนี้ย เด็กถือดาบเป็นลักษณะของการเรียนรู้ปัญหาการเข้าไปแก้ปัญหา มีข้อสงสัยคุณพยายามจะ แก้ไข คือไม่ปล่อยผ่าน ค่อนข้างจะอารมณ์ประเภท เดี๋ยวสนุกสนาน เดี๋ยวจริงจังอะไรแบบเป็นคนมุ่งมั่นตั้งใจ เป็นคนจริงจัง เป็นแบบ ไม่ได้ถือว่าเป็นผู้หญิงหวานนะ เป็นผู้หญิงอยากรู้อยากเห็น ลุยลุยซนซน มีดื้อบ้าง แต่หลักๆแล้ว keyword สำคัญของคุณผู้หญิงคือ อยากรู้อยากเห็น เป็นคนชอบฟัง เป็นคนชอบคุย เป็นเด็กช่างสงสัย นี่นะคือ character ของตัวคุณนะ โอเค เรามาดู character ของ คนที่คุณคิดว่าใช่ เขาเป็นแบบนี้ไหม มีราชาถ้วย เดี๋ยวขอขยับตรงนี้ไปนิดนึง ราชาถ้วยกับ Hermit แล้วก็มี Magician กับเก้าถ้วย ของฝ่ายผู้ชายเขาเป็นยังไงล่ะ ก็เหมือนเป็นผู้ชายสนุกสนานนะราชาถ้วย ราชาถ้วยคือเป็นคนที่แบบ ชิลๆคนกันเอง เป็นนักสร้างสรรค์ เป็นคนที่แบบไม่ได้ยึดติดอยู่กับอะไร อารมณ์แปรผันไปได้เรื่อยๆ ไม่ได้ยึดติดกับอะไร แต่มี Hermit มาด้วย ราชาถ้วยประกบกับ Hermit คือ คนคนนี้ เขาเป็นคนชอบสอนไหม เจออะไรต่างๆเขาจะมาบอกเรามาสอนเรามาให้ความรู้เราคอยแนะนำ สิ่งต่างๆให้เรา เขาคนนั้นเป็นคนแบบนี้ไหม Magician กับเก้าถ้วย เป็นผู้รู้ค่อนข้างจะเป็นคนที่มีประสบการณ์มามากกว่าคุณ มีประสบการณ์มากกว่าเรียนมาสูงกว่าเรียนมาเยอะกว่าหรือทำ มาเยอะกว่าเช่นถ้าอยู่ในสายงานธุรกิจเดียวกันเขาจะอาจจะเป็นผู้ที่เชี่ยวชาญทางด้านธุรกิจสายนั้นหรือมีประสบการณ์ทางสายนั้นมาเยอะกว่า เก้าถ้วยมีความมั่นอกมั่นใจ บางสำรับบางตำราบอกว่าเป็นคนท้วมๆด้วยนะอ้วนๆท้วมๆอวบๆอันนั้นไม่ค่อยเราค่อยว่ากันว่าจะเป็นยังไงแต่หุ่นเสีย เป็นลักษณะเหมือนชอบให้ความรู้ชอบแนะนำชอบสั่งสอนเป็นคนอารมณ์ดีถามอะไรก็รู้ไปหมด ตอบแบบตอบด้วยภูมิเป็นคนมีภูมิเก้าถ้วยมีความมั่นอกมั่นใจมีภูมิความรู้ผ่านประสบการณ์มาเยอะ คนคนนั้น คนที่คุณเจอเป็นคนแบบนี้ไหม แล้วเรามา ลองเปรียบเทียบกันว่า คนที่ถามคนที่อยากรู้ตลอดเวลากับคนที่มีความรู้มากเมื่อมาอยู่สองคนมาเจอกันเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้น อีกคนหนึ่งถามอีกคนหนึ่งตอบ ใช่ไหมอีกคนหนึ่งมีแต่คำถามมีแต่ปัญหาอีกคนหนึ่งพร้อมที่จะชี้แนะพร้อม ที่จะชี้แนะแก้ไข ถามว่าคนสองคนเนี่ยมันไปด้วยกันได้ไหม โอเคละ The Fool อาจจะชอบเที่ยวเตะเต เขาเรียกว่าอะไรนะเป็นเด็กซนๆไม่ค่อยอยู่ในกรอบนึกอยากจะทำอะไรก็ทำเป็นคนที่ร่าเริงสดใสร่าเริงแต่ราชาถ้วยเอง เขาก็อารมณ์ดีไงเขาก็เห็นคุณมีความสุขเขาก็อารมณ์ดีเขาไม่ ได้ยึดกฎเกณฑ์อะไรตายตัว เผลอๆเป็นคนอารมณ์สุนทรีด้วยซะด้วยซ้ำ นะนักเรียนนักศึกษานะทีนี้เรามาดู กับคำถามถามว่าคนคนนี้เป็นเนื้อคู่เราไหม เรามาดูไพ่ความสัมพันธ์ อันเนี้ยมันจะบอกเลยว่าคนสองคนเนี้ยคุณกับเขาอะ ความสัมพันธ์มันไปถึงแค่ไหน มันมี เด็กถือเหรียญ กับอัศวินไม้ นั่นหมายความว่าคุณก็สนใจในตัวเขา คุณสนใจในตัวเขา ส่วนตัวเขาก็ไปมาหาสู่อยู่กับคุณอยู่ แสดงว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันมีลักษณะของการ connect การ contact การไปมาหาสู่หรือการร่วมกันทำงานกันอยู่ นะผมมองว่าไพ่ลักษณะเนี้ยมันเป็นลักษณะเหมือน รุ่นน้องกับรุ่นพี่ นะรุ่นน้องรุ่นพี่นักเรียนกับอาจารย์ บางคนบางท่านอาจจะเป็นนักศึกษาแล้วไปชอบอาจารย์ก็ได้นะ บางคนบางท่านเป็นคนที่อยู่ในสายงานเดียวกันแล้วไปเจอกับคนที่มีประสบการณ์มากกว่าแล้วคุณเพิ่งเริ่มเข้าวงการแล้วก็มาเจอกันมาจอยกัน อาจจะถ้าอยู่ในที่ทำงานก็อาจจะเป็นเจ้านายกับลูกน้อง ถ้าอยู่ในโรงเรียนก็อาจจะเป็นครูกับนักเรียนหรือถ้าไม่ใช่เป็นนักเรียนก็คืออาจจะเป็นเจ้าหน้าที่หรือพนักงานหรือเป็นครูด้วยกันแหละคุณอาจจะเป็นครูจบใหม่ส่วนเขาอาจจะเป็นครูที่บรรจุมานานแล้วอยู่มานานแล้ว เพราะฉะนั้นไพ่ใบเนี้ยคนคนนั้นน่ะเขาอาจจะมีอายุมากกว่าคุณ แต่ในบางคนบางท่านถ้ามีความรู้สึกว่าเป็นวัยเดียวกันแสดงว่าเขาจะมีความรู้มากกว่า เป็นคนชอบสอนเป็นคนให้คำชี้แนะหรือมีวุฒิภาวะมากกว่าคุณ เพราะฉะนั้น เรามาพิจารณาแล้วคุณก็สนใจเขาเขาก็ไปมาหาสู่กันเพราะฉะนั้นความสัมพันธ์นี้ยังไม่มีอะไรที่จะ ขาดออกจากกันมันเป็นช่วงของการเรียนรู้เติมเต็มซึ่งกันและกันเพราะฉะนั้นความสัมพันธ์อันนี้สามารถต่อยอดไปเป็นความสัมพันธ์ที่ เป็นครอบครัวได้ในอนาคต นะเพราะว่าในลักษณะของการเป็นคู่กันเนี้ย ตัวคุณเป็นผู้รับตัวเขาเป็นผู้ให้เพราะฉะนั้นมันไม่มีความขัดแย้งอะไรคุณมีโจทย์มีปัญหามาเรื่อยๆเขาก็เป็นผู้ให้คำตอบให้คำปรึกษาเรื่อยๆด้วยเช่นกัน เพราะฉะนั้นสองคนนี้มีลักษณะของการเติมเต็มแบบ สมดุลอะหยินหยางสมดุล balance สมดุลกันโดยชัดเจน มันยังไม่มี เขาเรียกว่านิสัยใจคอดูจากไพ่แล้วยังไม่มีอะไรที่มันขัดแย้งซึ่งกันและกัน มันเป็นลักษณะของการ เติมเต็มต่อเติมมากกว่าเพราะฉะนั้นสามารถพยากรณ์ได้ว่าคุณสองคนนี้มีแวว ที่จะ เป็นเนื้อคู่กัน มีแววเป็นเนื้อคู่กันนะลองดูความสัมพันธ์นี้ไปเรื่อยๆถ้ามีความรู้สึกว่าถูกชะตาคุยกันรู้เรื่อง เข้าอกเข้าใจกันดูแล้วไม่มีเรื่องลำบากไม่มีเรื่องแบบว่าต้องให้ดูถูกดูแคลน ทุกอย่างมัน smooth ราบรื่นแสดงว่า คนนี้แหละเป็นคู่ของคุณแต่เมื่อไหร่ก็ตามถ้าคนรู้สึกแล้วอยู่แล้วอึดอัดใจ มีแต่อุปสรรคต่างๆนานาดังนั้นคุณต้องหยุดคิดแล้วว่าจะไปต่อดีไหม แต่ลักษณะของไพ่ความสัมพันธ์เด็กถือเหรียญ คุณมีความรู้สึกดีๆให้กับเขาคุณเทิดทูนเขา คุณเห็นค่าในตัวเขา ส่วนเขาเองก็ยังไปไปมามาเห็นความสำคัญในตัวคุณอยู่ เขาพร้อมที่จะให้คุณพร้อมที่จะรับเพราะฉะนั้นคนสองคนนี้ สามารถไปด้วยกันได้โอเค จบแล้วนะนักเรียนนักศึกษา เป็นคู่กันไหมเราพิจารณาตามนี้นะความเหมาะสมความสัมพันธ์ ถ้า ทุกอย่างลงตัวตามที่ไพ่บอกแสดงว่าคุณกับเขาก็คือเนื้อคู่กันนะครับ โอเคจบแล้วนะครับใครมีปัญหา เกี่ยวกับการอ่านไพ่อ่านไพ่ไม่ถูกอ่านไพ่ไม่เป็นหรืออยากปรึกษาเกี่ยวกับไพ่ บอกผมได้นะครับเดี๋ยวผมทำคลิปสอนให้ได้นะส่วนคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ